เธอทำให้ในวันนี้ perfect
มาจากก็มาสู่ช่วงเมาส์มอยเมาส์ฉ่ำกับสายรหัสเทวดา อี พี ที่สิบสองจากคุณพี่ โอ้โห อี พี นี้หวานชื่นหวานฉ่ำมาก มากจริง โอ้โห โยธา โยธายายกันไม่แผ่วเลย อี พี นี้ทำฉันยิ้มแก้มแตกจนแบบโอ้โหจะบ้าอยู่แล้วอะโอ้โห เรื่องนี้มีแต่ซีนหวานๆมีแต่ซีนคนเขารักกันหมดเลยคราวนี้เรื่องเปิดมายายก้าวใช่ไหมเข้ามาจะหาเรื่องยายโยธาค่ะ เพราะว่าไงห่วงห่วงแฟนซึ่งก็คือพี่วานนั่นเอง กลัวพี่วาเนี่ยกับโยธาถ่านไฟเก่ามันจะลุกขึ้นมาเนาะก็เลยเออ feel หึงเนาะแล้วก็ไปพานใส่ยายโยธาเข้าแล้วคราวนี้ก็ทะเลาะกับยายพี่วา คู่นี้เนี่ย feel จะดราม่าหน่อยๆอ่ะ feel โกรธงอนง้อกันงอนง้อโกรธงอนง้อประมาณนี้นะแต่ว่าไม่ได้ดราม่าเยอะก็คือแป๊บเดียวเขาก็หายงอนกันแล้วว่ะคู่เนี้ยน้องคู่นี้ก็น่ารักนะก็ฉันก็เข้าใจเยก้าวนะแกคือตัวเองเป็นแฟนใหม่แต่ก็ยังเห็นแฟนตัวเองอะไปแบบคุกคีกับแฟนเก่าอยู่เพราะแฟนเก่าเป็นแบบน้องชายของเพื่อนไงมันก็ต้องแบบมีการเจอกันบ้างเนาะยายก้าวก็คงจะแบบว่าอืมหึงหวงหึงหึงหน่อยกลัวแบบกลับไปคบกับแฟนเก่าซึ่งพี่วาเนี่ยก็คงไม่อะไรกับยายโยธาแล้วแหละเพราะว่าน่าจะเลิกกันไม่ดีสักเท่าไหร่ไม่มีทางที่ถ่านไฟเก่าจะลุกโชนขึ้นมาได้ไม่มีแน่นอนยายก้าวสบายใจหายห่วงเพราะยายยโยธาตอนนี้มียายกันอยู่จ้ะยายโยธากับยายกันก็กลับมาที่ห้องตอนนี้ยายโยธาเนี่ยเริ่มเข้าหายายกันแบบลุกยายกันมากมีการจับหัวตอนนี้คือ อี พี นี้มีการเพิ่มการ skinship คือการจับหัวจับหัวกันทั้ง อี พี เลยมาโอ้โหหลังจากเรียกบีเกิลแล้ว step หนึ่ง step สองคือลูบหัวจะใครจะไม่แพ้ฉันขนาดฉันเป็นคนที่ดูฉันยังแพ้เลยอ่ะเยโยธาลูบหัวยายกันอย่างนั้นน่ะคือเอาจริงฉันนี่เป็นคนแพ้คนลูบหัวมากแล้วเยโยธาลูบหัวยายกันนะคือฉันช็อกไปเลยแล้วเยโยธาไม่สนใจใครทั้งนั้นฉันจะทำต่อหน้าทุกคนไม่มีใครอยู่ในโลกใบนี้มีแค่ฉันกับยายกันอยู่กันสองคนก็โอ้โหลูบหัวต่อหน้าเพื่อนๆของเยกันไปเลยอะที่มหาลัยเขาก็มีให้จับ buddy กันจ้ะ I feel แบบว่าสอยดาวใครได้เลขเดียวกันคนนั้นเป็น buddy คือตอนแรกกับยายกันจะไปแบบหาดาวจับดาวกับเพื่อนๆใช่ไหมอยู่ดียายโยธาเดินเข้ามา ปึ้งผลักยายไฟฟ้าออกไปแล้วลากยายกันไปเลยคนเดียว <laughs> รู้สึกว่าช่วงเนี้ยยายโยธาเนี่ยติดยายกันมากเออะเออะยายกันตลอดเนาะ นี่เหมือนเพิ่งแบบ feel มีเพื่อนครั้งแรก ก่อนหน้านี้ยายโยธาก็ได้ไปช่วยยายพี่อาร์มเนี่ยจัดซุ้มดาวใช่ไหมก็เลยแอบจิกดาวมาคู่หนึ่งที่มีเลขเหมือนกันเลยจะจับดาวปุ๊บยายโยธาบอกกันนี่กูจับมาให้แล้วนี่มาของกูนี่กูจับมาแล้วนะอ้ายเอาแล้วลองเปิดดูสิสรุปเลขเดียวกันสองสี่แปดฉันจำได้เลยหวยงวดนี้แน่นอนยายโยธาได้ใบหวยงวดนี้มาแล้วซึ่งยายกันไม่ตังหงุดตังหงิดใจเลยสักนิดนะว่ามันบังเอิญขนาดไหนที่มันเลขเหมือนกันยายอาร์มเนี่ยผู้รู้ผู้เห็นเหตุการณ์เนาะฉันก็ด้วย <laughs> เห็นเลยยายโยธาลิขิตเองค่ะไม่มีพรหมลิขิตอะไรทั้งนั้นความบังเอิญไม่มีอยู่บนโลกใบนี้ถ้าเราไม่ลิขิตเองยายโยธาก็คืออยากได้ยายกันเนี่ยเป็นเออ buddy feel เล่นโกงนิดหน่อยเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจได้แล้วคราวนี้จ้ายายกันก็มา feel ปรึกษาเพื่อนคุยกับยายไฟฟ้าแล้วก็ยายก้องเนาะว่าแบบเอ้ย คุยเรื่อง buddy กันเนี่ยแหละแล้วคราวนี้ยายสองคนนี้ก็บอกว่าไม่สงสัยหรอก <laughs> ได้เลขเดียวกับยายโยธาเลยนะฮะมันแปลกๆมันบังเอิญเกินไปไหมนี่แล้วเพื่อนก็เริ่มสงสัยแหละว่ายายกันเนี่ยเออาอะไรพูดถึงยายโยธาตลอดเนาะแล้วพอพูดถึงยายโยธาเนี่ยก็มี feel ยิ้มไปด้วยเพื่อนน่าจะคิดว่าเอ้ยยายกันแปลกๆและยายโยธากับยายกันนี่มันยังไงยังไงเพื่อนเพื่อนก็เลยถามว่าชอบโยธาเหรอแล้วคราวนี้ยายโยธาก็พุ่งเข้ามาอันนี้ฉากนี้คือตึง <laughs> อ้อยยายโยธาได้ยินจริงดิคือยายไฟฟ้าเนี่ยยายไฟฟ้าหรือยายก้องพูดนะไม่รู้ว่าแต่พูดดังมากคือยายโยธาอยู่นอกห้องก็น่าจะได้ยินแต่ว่าไม่ได้ยินเฉยแล้วคราวนี้ยายโยธากับยายกันก็มาที่ห้องคราวนี้ยายกันก็เหมือนยังเขินอยู่แหละแบบว่า feel นึกถึงคำที่เพื่อนพูดว่าเฮ้ยหรือแบบชอบโยธายายกันก็คิดอยู่ในใจว่ากูชอบโยธาป่าวะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ feel เขินยายโยธาไปใช่ไหมเพราะยายโยธาก็ลุกจริงชอบเข้ามาใกล้ๆแต่ยายกันเนี่ยก็ feel นึกขึ้นได้ว่าคือยายโยธากลัวความรักนี่หว่าเนาะก็เลย feel ถามไปถามมาคุยกันเรื่องความกลัวเนี่ยแหละยายกันเนี่ยก็ได้ยื่นข้อเสนอมาว่าเนี่ยเรามาแข่งกันก็คือยายกันเนี่ยกลัวความมืดยายโยธากลัวความรักแล้วก็มาดูซิใครจะก้าวผ่านความกลัวได้ก่อนกันยายโยธาก็บอกว่าอะไรนะถ้ากูก้าวข้ามผ่านความกลัวแล้วเนี่ยแล้วใครจะรับผิดชอบมึงต้องรับผิดชอบนะอะไรสักอย่างแล้วคราวนี้ยายโยธาก็ไปจุ๊บจูบยายกันเลยคุณพี่อันนี้ฉันอึ้งมากฉันไม่คิดว่ายายโยธาจะจูบฉันไม่คิดว่าจะมีฉากจูบใน อี พี นี้เลยยายโยธาคือจัดให้ฉันเลยจ้ะจูบยายกันเลย แกเป็นใครก็ช็อกรับผิดชอบด้วยแล้วจูบปึ้งจูบปึ้งเลยยายกันก็มานี่อึ้งค่ะ <laughs> ยัง feel อึ้งไม่หายว่าแบบเฮ้ยเมื่อคืนยายโยธาจูบฉันแล้ววะประมาณนี้แล้วคราวนี้เพื่อนยายกันก็แบบเอาเออเอาแบบสอบถามมาให้ยายกันทำดูซิว่าแบบเฮ้ยชอบเยโยธาหรือเปล่าใช่ไหมแล้วพอยายกันลองทำดูปุ๊บผลสรุปออกมาก็คือยายกันชอบค่ะคราวนี้ยายไฟฟ้าก็พูดดังมากจนยายโยธาได้ยิน นี่พอยายโยธาได้ยินปุ๊บอึ้งฉันก็คิดว่าเฮ้ยฉากนี้จะไงต่อวะเนาะแล้วคราวนี้ยายกันกับยายโยธาก็ได้กลับมาที่ห้องด้วยกันยายกันก็ feel แบบเฮ้ยชิบหายยายโยธาได้ยินสิ่งที่ฉันพูดเอาไงดีวะแล้วคราวนี้ยายกันก็เหมือนจะแก้ตัวแหละว่าเฮ้ยไม่ได้ชอบอาจจะชอบเป็นแบบว่าเป็นเพื่อนก็ได้เนาะไม่ได้ชอบแบบเป็นอย่างนั้นซึ่งยายโยธาก็บอกว่าอ้าวแล้วคำถามมันว่าอะไรเนาะแล้วยายไฟฟ้าก็ส่งคำถามมาให้ยายกันก็จะแบบ feel แบบอ้าวลองถามคำถามยายโยธาดูเนาะอ่ะแล้วพอถามคำถามข้อหนึ่งไปคือต้องตอบว่าใช่หรือไม่ใช่อ่ะคำถามก็บอกว่าแบบ feel แบบคิดถึงคนคนนี้ไหมยายโยธาก็บอกว่าใช่อ่ะแล้วก็อะไรอีกอะ feel แบบอยากเจอทุกวันคนคนนี้ทำให้เรายิ้มได้อ่ะใช่ประมาณนี้คือคำตอบเนี่ยคือใช่ใช่ใช่หมดซึ่งก็คือแบบเอ้ยชอบนั่นแหละแล้วคราวนี้พอตอบไปตอบมาจากก็โอ้ย feel เขินจะตายชักโอ้ยฉันเป็นคนดูเนี่ยฉันเขินมากเลยฉากนี้ยายกันก็ถามว่าเนี่ยตอนตอบคงคิดถึงคนอื่นใช่ไหมอะไรอย่างนี้ยายโยธาก็เข้ามาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆแล้วก็บอกว่าก็ตอนตอบเนี่ยกูคิดถึงมึง ยายกันเขาชอบหนูลูกเขาชอบหนูจริงๆว่าแล้วยายโยธาคือแบบอยู่ดีคือจะลุกก็ลุกเลยฉันชอบมากเลยแบบ feel แบบคนนิ่งๆไม่สนใจอะไรแต่แบบว่าชอบเข้าหาเราโอ้ยฉันชอบคู่นี้มากเลยอะเพิร์ธแซนต้าฉันไม่คิดว่าเขาจะเข้ากันเคมีเข้ากันถึงขนาดนี้และอีกอย่างหนึ่งที่ฉันชอบของซีรีส์เรื่องนี้นะคือเขาเอาคู่ของเยพี่อาร์คเยอาร์มมาเยปอนเยแซนฉันได้เห็นเยโป้อีกเนาะคนที่อยู่ตอนวิศวกรรมประสาทอะคือมาหมดเลยใน อี พี นี้อะความเลิศนี่มันมีอยู่ตรงนี้นี่เองของสายรหัสเทวดาคือเขาไม่ทิ้งคู่อื่นไปเลยจริงๆก็คือคือบางเรื่องอะคือถ้าจบตอนคู่หลักคู่หนึ่งไปแล้วก็คือปิดตอนของเขาไปแล้วเขาก็คงไม่ได้มาตอนอื่นเยอะขนาดนี้แต่ว่าหุยอันนี้คือมาเรื่อยๆเลยอะโอ้ยปอนแซนฉันก็มาหวานชื่นโอ้ยพี่อาร์คพี่อาร์มเนี่ยมาแบบเกือบทุก อี พี เลยนะ แบบมาให้หายคิดถึงตลอดเลยอะอืมจักรวาลสายรหัสเทวดาจริงๆอ่ะคราวนี้ก็มีการเลี้ยงสายรหัสเทวดาเอามากินเลี้ยงกันที่ร้านบางออนร้านเดียวร้านเดิมไอ้มหาลัยนี้ไม่มีร้านอื่นแล้วมีแต่ร้านบางออนเนาะแล้วคราวนี้ยายกันกับยายพี่แซมเนี่ยก็มาด้วยกันสองคนแล้วก็มา feel ร่วมจอยๆกับโต๊ะยายพี่อาร์คยายอาร์มเนาะเพราะว่า feel สายรหัสของยายกันเนี่ยมีน้อยเกินมีอยู่สองคนเนาะก็เลยต้องมาร่วมแจมกันดีละแล้วคราวนี้อ่ะก็ดื่มดื่มไปใจยายกันลูกชายฉันคือคออ่อน feel ถามยายอาร์มกับพี่อาร์คว่าเฮ้ยพี่สร้อยอะไรอ่ะมันสวยอ่ะเออมันแปลกตาดีมันคืออะไรอ่ะอยากได้ซื้อที่ไหนไอ้ยายอาร์มก็บอกว่าไม่ได้หาซื้อไม่ได้นะจ๊ะนี่คือกำไลสายรหัสเทวดา ต้องเป็นสายรหัสเทวดาเท่านั้นถึงจะมีกำไลนี้และซึ่งกำไลนี้เก็บไว้ที่สายรหัสเทวดาเส้นหนึ่งแล้วก็อีกเส้นหนึ่งจะให้คนรักหรือแฟนประมาณนี้ยายกันยายกันลูกชายฉันก็คืออยากได้อยากได้มากยายอาร์มก็เลย feel ชงให้เลยบอกว่าเอ้ยแต่สายรหัสเราเนี่ยมีแฟนกันหมดแล้วนะไอ้ถ้าอยากได้เนี่ยว้าย ยายโยธายังโสดอยู่ยายกันไปเอามาจากยายโยธาเลยแล้วคราวนี้จ้ะยายกันก็คือตอนนั้นเมาน่าจะเมา feel อ้อนอ้อนเลยอ้อนยายโยธาเลยว่าอยากได้อยากได้แกโอ้ยถ้าฉันเป็นโยธานะฉันให้ไปแล้วถ้าฉันมีเนี่ยฉันให้ไปเลยถ้านางจะอ้อนขนาดนั้นยายกันคือแบบอ้อนน่ารักแบบ feel ลูกหมาบอกแบกมากจริงๆโอ้ยยายแซนต้าคือทำฉันแบบตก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 กลายเป็นหม่อมหมีกลายเป็นหม่อมหมีเลยแล้วคราวนี้อ่ะก็ feel แยกย้ายและยายอาร์มกับยายกันเนี่ย feel เออ <laughs> คออ่อนด้วยกันทั้งสองคนเหมือนฝาแฝดเหมือนพ่อลูกสุดๆฉันว่านะยายอาร์มอ่ะควรเป็นพี่รหัสยายกันเลยอ่ะ feel ถอดออกมาจากกันเลยซึ่งยายอาร์มกับโยธาเนี่ยก็มีความเหมือนกันนะจะมีความสุขุมมีความโตหน่อยเนาะมีความนิ่งๆหน่อยแล้วยายโยธาก็ดูแลยายกันยายพี่อาร์ก็ดูแลยายอาร์มอย่างเงี้ยอะ feel ดูแล feel แบบเป็นที่พึ่งได้สองคนนี้ก็จะมีความเหมือนกันยายอาร์มกับยายกันก็จะมีความเหมือนกันคือบ๊อกแต๊กน็อกแน็กเป็นเด็กอืมคู่เนี้ยคือมันคล้ายๆกันแต่ก็ไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันมีรายละเอียดมีเสน่ห์บางอย่างที่แตกต่างกันระหว่างสองคู่นี้แล้วคราวนี้เขาก็ได้แยกย้ายไปยายกันเนี่ยก็ feel แบบอยากกินไก่อยากกินไก่ทอดฉันอยากกินไก่แล้ว <laughs> แล้วคราวนี้ยายโยธาก็พายายกันมากินไก่ใช่ไหมนะ feel นั่งที่เก้าอี้อะไรสักอย่างนะแล้วยายกันก็นั่งกินไก่ไปบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเมาจำอะไรไม่ได้แล้วแต่แก้วที่สี่เนี่ยฉันไม่เคยจำอะไรได้เลยเนาะแล้วแบบรู้ตัวอีกทีนึงตอนกินไก่ทอดอืมยายโยธาก็คงคิดว่าเฮ้ยจำไม่ได้จริงหรอสิ่งที่พูดออกไปเรื่องกำไลอะไรอย่างเงี้ยแล้วยายโยธาก็ feel เหมือนรื้อฟื้นความทรงจำให้ยายกันใช่ไหมอ้ายยายกันก็นึกออกอุ้ย อ้ายฉันไปทำอย่างนั้นได้ไงฉันไปขอกำไลสายรหัสเทวดาจากยายโยธาไอ้ประมาณนี้พอ feel นึกขึ้นได้ feel เริ่มส่างเมาแหละยายกันบอกไปกลับกลับกลับห้องกลับห้องแล้วคราวนี้จ้าก็ feel แบบว่าดึงอ่ะล้มจูบใส่กันมั่ว นั่นแหละนั่นแหละคุณพี่ feel เขินไงอ้ายใครจะไม่เขินแล้วคราวนี้ยายโยธาก็พูดว่าอะไรนะอืม ไอ้ถ้าได้กำไลมาเมื่อไหร่จะเอาไปให้นะบีเกิล ไม่ต้องงอแงแล้ว โอ้โหจะบ้ากูจะบ้าอะไรกับฉากนี้โอ้โหแล้วเขาให้เลยแล้วบอกว่าถ้าได้กำไลมาจะเอาให้เลยนะบีเกิลโอ้โหการ สอยคนนี้ไว้เลยลูกคนนี้โอ้โหของแรของแรเลยอืมยายโยธาเนี่ยคือพอจะเล่นหวานเล่นแบบปากหวานอะไรอย่างเงี้ยคือทำถึงมากเข้าใจปะคือคนเงียบๆอย่างยายโยธาแบบลุกแบบนิ่งๆ feel ป่าเถื่อนปากหมายายโยธาจะเป็น feel นี้แบบไม่น่ารักกับคนอื่นแต่แบบน่ารักกับเราแค่คนเดียวประมาณนี้อ้าย เฮ้ยไอ้กันโอ้โหหนูต่อยคนนี้ไว้เลยลูกนะอย่าปล่อยให้หลุดมือแล้วคราวนี้ก็จบ ขอขอบคุณคุณศิวัตรคุณอโรนิวมากๆเลย อี พี นี้คือหวานฉ่ำหวานแบบ หวานห้าร้อยหวานพันค่ะโอ้ยเลิศเกินเนาะแล้วก็ตัวอย่าง อี พี หน้าตัวอย่าง อี พี หน้าเลิศไม่แพ้กันหวานฉ่ำผูกเนคไทให้อีกแล้วไอ้พูดถึง feel ผูกเนคไทขอย้อนขอย้อนหน่อยขอย้อนพูดหน่อยได้ปะไอ้ยายกันยายอาร์มก็เหมือนให้ของขวัญยายโยธาใช่ไหมที่ร้านเหล้าเป็นชุดช็อปกาติ้งเนาะคือฉันอยากบอกยายอาร์มว่ายายอาร์มยายโยธาไม่ใส่ชุดช็อปของเธอหรอกจ้ะยายโยธาเนี่ยจะใส่ชุดนักศึกษาถูกระเบียบเพื่อให้ยายกันเนี่ยผูกเนคไทให้จากชุดช็อปเนี่ยมันไม่มีเนคไทให้ผูก ยายโยธาไม่ใส่หรอกยายอาร์มซื้อมาเสียเปล่าแล้วแหละเนาะยายโยธาน่าจะเก็บไว้บูชาเท่านั้นจ้าชุดช็อปอะ <laughs> เนาะ อี พี หน้าก็มีโอ้ยซีนผูกเนคไทอีกแล้วก็ฉันเห็นนะฉันเห็นนะ feel นอนเตียงเดียวกันอะแล้วเตียงเล็กขนาดนั้นนะใครเป็นคนคิดอะคุณพี่เนาะอยากให้เตียงเล็กกว่านี้อีกนิดนึงเนาะโอ้ยเขาจะได้นอนเบียดกัน <laughs> ไอ้ดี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 ฉันชอบฉันชอบมากเลยความเตียงเล็กนั้นแล้วนอนกอดกันโอ้ย อี พี หน้าฉันต้องได้เห็นยายโยธาข้างหลังยายกันแน่เลยอ่ะ baby ลูกชาร่าจะต้องเขินแบบเขินดิ้นแน่นอนโอเคก็จบไปแล้วสำหรับการ reaction recap เมาท์มอยเมาท์ฉ่ำกับสายรหัสเทวดา อี พี ที่สิบสองนะจ๊ะคืนนี้หวานเต็มที่เต็มอิ่มหวานแบบนอนหลับฝันดีหวานแบบมดขึ้นตาตาแตกเลย อี พี นี้หวานเยอะมากโอเคเจอกันจะฝันดีแล้ว เมื่อไหร่ฉันจะแบบ หายยิ้มแก้มแตกอะคือแบบแก้มฉันจะแตกอยู่แล้วอะขออนุญาตไปนวดแก้มก่อนนะจ๊ะตอนนี้แก้มชามากโอเคบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้า